แปด การยิง หนึ่งร้อยเอ็ด ส่งบอล เก้าสิบหก เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสอง ตั้งรับ หกสิบสอง สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยหนึ่ง พลังงาน สี่ ดาวครึ่งฮะ แล้วก็ถ้า skill เป็น ห้า ดาวเต็มนะ ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมาโยกเป็นตำแหน่งอื่นไม่ได้ และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมกลับมาแล้วกับซีรีส์จัด top ห้า อันดับนะ วันนี้จะอยู่ในซีรีส์ แอล ดับเบิลยู หรือว่าตำแหน่ง เอส ที แนวรุก meta ที่ราคาตกตอนนี้ โอ วี อาร์ ไม่เกิน หนึ่งร้อย มีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวไปจัดกันเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะน้องๆขอเข้ามาค่อนข้างเยอะในส่วนของซีรีส์นี้นะฮะเดี๋ยววันนี้ไปเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า กันก่อนเลยนะ ผมให้ไปในส่วนของทางด้านของควินชาคาวาสเคเลียใน โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะฮะ ตัวนี้ราคาเนี่ย สามร้อยห้าสิบสอง ล้าน M ตอนนี้เนี่ยร่วงลงค่อนข้างเยอะนะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว meta อีกตัวหนึ่งที่คนเล่นค่อนข้างเยอะแม้ว่าปัจจุบันเนี่ย โอ วี อาร์ เนี่ยจะพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยห้า แล้ว ก็ยังมีคนนิยมใช้ตัวนี้อยู่นะครับควินชาตัวนี้ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะ ฝีเท้าเนี่ยให้มันถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ฮะ การยิง เก้าสิบเจ็ด ส่งบอล แปดสิบเก้า เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยเอ็ด ตั้งรับ สี่สิบแปด สภาพร่างกาย เก้าสิบสาม แหมผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่แม่งมีความเร็ว เวลาสับจะเวลาพุ่งเนี่ยบอกเลยว่าหายห่วงฮะ บอกเลยไป train เม็ดส้ม สามสิบ แล้วก็อัพพวกสายฟ้าเนี่ยบอกเลยว่าแจ่มแมวมากๆนะ พลังงานด้านในไส้ในประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ ฝีเท้าเนี่ยให้เร่งความเร็วมันถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะ ความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยสอง ฮะ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ ทุกอย่างก็ค่อนข้างดีสภาพร่างกายเนี่ย เก้าสิบสาม ฮะ ไม่ได้แย่เลยนะตรงนี้นะ work rate เป็นสูงปานกลางด้วยนะ ตรงนี้ให้มาเป็นในส่วนของยิงปั่นโค้ง เล่นเหนือชั้นยิงไซก้อยนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่รู้จะพูดยังไงนะ บอกเลยว่า เอ ไอ มันดีมากๆนะ ควินชาตัวนี้ราคาก็ประมาณ สามร้อย กว่าล้าน ใครที่มีงบหน่อยก็ไปจัดเม็ดเทามาตีกันได้นะท่านผู้ชมนะฮะ โอเค ต่อไปอันดับที่สี่นะผมนะ ที่ผมชื่นชอบอีกตัวหนึ่งเนี่ย จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากในส่วนของอองรีนะฮะ บอกเลยว่าอองรีตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่เวลาผมเล่นน่ะ top เซิร์ฟเขาก็ใช้กันค่อนข้างเยอะนะ ปัจจุบันนะ เทนเม็ดส้ม สามสิบ นะ เก้าสิบเก้า แอล ดับเบิลยู นะ ฝีเท้า หนึ่งร้อยเจ็ด ฮะ การยิง เก้าสิบเจ็ด ส่งบอล เก้าสิบสาม เลี้ยงบอล หนึ่งร้อย ตั้งรับ ห้าสิบสี่ สภาพร่างกายเนี่ย แปดสิบหก นะ ตรงนี้เนี่ยให้มาเป็น อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ เอส ที นะฮะ บอกเลยว่าจับไปยืนหน้าเป้าเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมี เอส ที ในส่วนของอองรีมาแล้วก็ตามนะฮะ พลังงาน สี่ ดาวครึ่งนะ ถ้า skill สี่ ดาวตรงนี้ให้เป็นทางด้านของเลี้ยงเร็วมาด้วยนะ ค่อนข้างดี เล่นเหนือชั้นยิงปั่นโค้ง แล้วก็ในส่วนของแก้เกมกับดักล้ำหน้านะ อันนี้เนี่ยมันเหมาะมากๆกับพวก แอล ดับเบิลยู หรือว่าเป็นกองหน้าสมัยใหม่นะที่ฮิตในส่วนของ meta ปัจจุบันนะฮะ บอกเลยว่าตัวนี้ยังไงก็คุ้มนะ ดูฮะการส่งบอลต่างๆ สภาพร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเหมือนกันนะ คุณสมบัติเนี่ยเป็น work rate ปานกลางปานกลางนะฮะ ก็ไม่ได้แย่เสมอไปในส่วนของเทอรี่องรีนะ เล่นเป็น เอส ที ได้ด้วยฮะ บอกเลยว่าตอนนี้ราคาไม่แพงครับผมนะสงวนนะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านใครจะไปจัดไปซื้อเม็ดส้มเม็ดแดงมาตีบวกกันก็ไปจัดกันได้เลยแนะนำอีกตัวหนึ่งในส่วนของ meta ตำแหน่งนี้นะฮะโอเคต่อไปนะผมนะอันดับที่สามเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้ผมเลือกให้เป็นทางด้านของโรนัลโด อาร์ ไนน์ ครับผมใน โอ บี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะฮะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเป็นตัวบัลลงดอร์หรือว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ต่างๆเข้ามาเนี่ยก็ยังมีคนใช้ตัว เก้าสิบเจ็ด อยู่บอกเลยนะฮะเป็นขวาห้าซ้ายห้านะ อาร์ ไนน์ ตัวนี้ฝีเท้า หนึ่งร้อยหนึ่งฮะการยิง หนึ่งร้อย ส่งบอล แปดสิบสาม เลี้ยงบอล หนึ่งร้อย ตั้งรับ สี่สิบแปด สภาพร่างกาย แปดสิบเอ็ด พลังงานสี่ดาวครึ่งท่า skill ห้าดาวนะฮะโอ้โหบอกเลยว่ายังไงก็ดีอยู่แล้วฮะให้เป็นเลี้ยงเร็วมาด้วยยิงไซก้อยยิงปั่นโค้งใครเป็นผู้เล่นฟรีหรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นอะไรอย่างนี้นะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โจทย์มากๆฮะไส้ในประมาณนี้เลยท่านผู้ชมนะ work rate ฮะคุณสมบัติเป็นอัตราการบุกปานกลางนะฮะแล้วก็ตั้งรับต่ำด้วยนะบอกเลยว่าเอามายื่นเป็น ซี เอ็ม ก็ไม่มีปัญหานะยืน ซี เอ็ม ได้สบายเลยฮะตัวนี้นะตอนนี้สงวนราคาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านก็ราคาพอๆกับในส่วนของอองลีนะผมบอกเลยตัวนี้นะใครจะจัดอองลีหรือว่าไปจัดโรนลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยผมว่าก็พอๆกันเลยนะมีเงินหน่อยก็จัด อาร์ ไนน์ ไปก็ได้นะท่านผู้ชมนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของอันดับที่สามนะฮะต่อไปอันดับที่สองนะอีกตัวที่ผมชื่นชอบเนี่ยแล้วก็หลายๆคนถามเข้ามาแล้วผมก็จะแนะนำเสมอนะในส่วนของ แอล ดับเบิลยู หรือว่า เอส ที เนี่ยนั่นก็คือทางด้านของดาวิดจิโนล่านะฮะจิโนล่าตัวนี้เนี่ย โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะถึงแม้ว่าตัวใหม่จะเข้ามาหนึ่งร้อยห้าก็ตามตัวนี้ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่หลายๆคนเนี่ยยังใช้กันเป็นเท้าที่ถนัดขวาห้าซ้ายห้า โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด ฝีเท้าให้มาหนึ่งร้อยสองฮะการยิง เก้าสิบหก ส่งบอล เก้าสิบห้า เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสอง ตั้งรับ ห้าสิบเจ็ด สภาพร่างกาย เก้าสิบ ท่านผู้ชมบอกเลยว่าจะมายืน เอส ที หรือว่า แอล เอ็ม ก็ได้นะฮะเป็นพลังงานสี่ดาวครึ่งท่า skill ห้าดาวนะฮะให้มาเป็นเล่นเหนือชั้นนะฮะแล้วก็เป็น playmaker นะพลังงานไส้ในประมาณนี้เลยฮะโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่ายังไงก็ยังเป็น meta อยู่นะพวกเซตเนี้ยผมจะคัดสรรแค่พวกตัว meta มาเลยนะฮะ work rate เป็นสูงปานกลางนะฮะ โอนย้ายเนี่ยตอนนี้ราคาเนี่ยไม่แพงก็ผมอยู่ประมาณสี่สิบกว่าล้านนะใครเป็นผู้เล่นใหม่สายฟงสายฟรีเนี่ยก็มีเงินมีงบไปจัดกันเลยเม็ดส้มเทนสามสิบบอกเลยว่าแจ่มแมวแน่นอนดาวิดจิโรล่าตัวนี้นะฮะโอเคนะฮะท่านผู้ชม ต่อไปนะฮะอันดับที่หนึ่งนะฮะที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้นะตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโหดมากๆแล้วปัจจุบันก็ยังมีคนเล่นอยู่เพราะว่าตัวใหม่เนี่ยอาจจะไม่ตรงตำแหน่งของเขานั่นก็คือทางด้านของโยฮันคัฟครับบอกเลยว่าโยฮันคัฟตัวที่เข้ามาใหม่มันเป็น ซี เอ็ม ไงแต่ตัวนี้มันเป็น เอส ที แบบที่ตรงตำแหน่งเฉพาะเลยฮะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ฮะฝีเท้าหนึ่งร้อยการยิงหนึ่งร้อยส่งบอลเก้าสิบหกเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามฮะตั้งรับสี่สิบสี่สภาพร่างกายเจ็ดสิบสองนะฮะตรงนี้ให้เป็นพลังงานสี่ดาวครึ่งถ้า skill ห้าดาวเลยฮะท่านผู้ชมนะโอ้โหแล้วดูตำแหน่งที่เขาให้มานะเล่นเป็น ซี เอ็ม ได้ด้วยเป็น แอล ดับเบิลยู ได้ด้วยเป็น อาร์ ดับเบิลยู ได้ด้วยมันโคตรสารพัดประโยชน์เลยนะเล่นได้ทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะในส่วนของโยฮันครับในตัวเดียวเนี่ยโอ้โหดูฮะมียิงไซส์ก้อยฮะมีเล่นเหนือชั้นแล้วก็ ในส่วนของการเป็น playmaker นะฮะพลังงานด้านในประมาณนี้เลยฮะไม่ว่าจะส่งบอลหรือว่าเลี้ยงบอลเนี่ยแม่งแบบครบเครื่องอ่ะตัวนี้นะบอกเลยนะโยฮันครับตัวนี้นะ คุณสมบัตินะ work rate เนี่ยเป็นอัตราการบุกสูงตั้งรับต่ำด้วยนะโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มแมวจะจัดนะฮะโอ้โหไม่รู้ว่าจะพูดยังไงในส่วนของครับตัวนี้นะ ตอนนี้สงวนราคาเนี่ยไม่แพงนะตอนแรกมันอยู่ประมาณสามร้อยกว่านะฮะเกือบสี่ร้อยตอนนี้มันลดราคาเหลืออยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน เอ็ม นะใครจะไปจัดก็รีบไปจัดกันได้นะโอเคนะผมแล้วก็อีกตัวสุดท้ายอีกตัวหนึ่งผมแถมให้เป็นตัวที่หกนั่นก็คือทางด้านของเอริกคันโตนาใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง บอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกตัวที่เอาเรื่องจะจัดครับผมขวาห้าซ้ายสี่ฝีเท้าให้มาอาจจะไม่ได้เยอะมากเป็นเก้าสิบแปดการยิงหนึ่งร้อยหนึ่งส่งบอลเก้าสิบหกเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสองตั้งรับหกสิบสองสภาพร่างกายหนึ่งร้อยหนึ่งพลังงานสี่ดาวครึ่งฮะแล้วก็ถ้า skill เป็นห้าดาวเต็มนะตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมาโยกเป็นตำแหน่งอื่นไม่ได้แต่บอกเลยว่า เอส ที ตัวนี้เป็นหน้าเป้าที่ครบเครื่องมากๆฮะดูแล้วโอ้โหคุณสมบัติมันจะให้ skill อะไรมาเยอะขนาดนั้นมียิงไกล playmaker โหม่งลูกทรงพลังหรือว่าจะเป็นในส่วนของอ่ายิงไซก้อยให้มาหมดเลยฮะกันโนล่าตัวนี้นะบอกเลยว่าเอาเรื่องจะจัดนะดูฮะไส้ในฮะไม่ต้องพูดเยอะนะส่งบอลสภาพร่างกายต่างๆเนี่ยแข็งโป๊กนะบอกเลยตัวนี้นะ work rate เป็นสูงปานกลางด้วยฮะดูฮะ skill แม่งเกือบเต็มทุกช่องอ่ะเออเหลืออยู่แค่ช่องเดียวนะแล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ยไม่แพงด้วยนะท่านผู้ชมนะอีริกกันโตนาตัวนี้เนี่ยราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบสองล้านเท่านั้นนะใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง แบบนี้เนี่ยให้มาค่อนข้างคุ้มมากๆนะใครที่จะไปจัดลังเลว่าจะเอาตัวไหนเนี่ย กันโตนาเป็นอีกตัวหนึ่งที่ท่านผู้ชม ใช้ได้แน่นอนฮะผมบอกเลยว่าอีริกกันโตนาเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์แน่นอนนะผมนะกองหน้าที่แข็งๆแบบนี้ใครมีเงินมีงบไปจัดกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะผมนะใครที่ชอบตรงไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะคลิปเราไปจะเป็นซีรีส์ไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับผมนะโอเคไว้เจอกันนะผมนะสวัสดีครับ